ค่ะ มาถ่ายคลิปตอนมืดๆเลยนะคะ มาตามหาแสนดีค่ะ แสนดีหายไปไหนไม่รู้นะคะ เขาชอบมาเล่น ตรงหน้าบ้านนี้นะคะ ปุ๊กก็จะพาเดินมา เรียกแล้วแต่หาไม่เจอ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมา แสงไฟสวย แสงไฟยามค่ำคืน ออกมาถนนเลย อุ๊ย ฟ้า ฟ้าแลบ ฟ้าแลบทางไหนอะ ดูพระจันทร์ก่อนนะคะ พระจันทร์ พระจันทร์ข้างบนไม่เต็มดวงนะคะ แต่พอปุ๊กถ่ายมานี่เต็มดวงนะคะ เฮ้ย แสนดีไปไหนเนาะ จะรู้ไหมอีแม่ อีแม่เป็นห่วง เสียงเขียดร้อง จับเขียดดิบ่ ตรงนี้คลองนะคะ มืดตึ๊ดตือคลอง เอาเป่าเป่า เห็นเป่าเป่าไหมเอ่ย ไม่เห็น เป่าเป่าออกมาด้วย ตามหาน้อง น้องหาย นู่นนะคะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวปุ๊กจะตั้งตรงนู้น เห็นไหมคะ แดงๆ ดูสิฟ้าจะแลบไหม ตัง นู่น นู่น อ่าฮะ อ่าฮะ คืนนี้ตกอีกแน่ๆ น่าจะแถวบ้าน น่าน แถวสายสี่สายห้า อ้อมใหญ่ อ้อมน้อย แถววัดไร่ขิงแถวนู้นแน่เลย ตกไหม ฟ้าแลบ ลมแรงแรง ฟ้าน่ากลัว น้ำในคลอง โอ้โห โอ้โห มันก็เป็นภาพที่สวย แต่มันก็เป็นภาพที่อันตราย น่ากลัว นั่น ดูทางนี้สิ อันนั้นนา ตรงบ้านปุ๊กนี่ขี้เมฆก็จะมีหน่อยๆนะคะ ไม่มีเยอะเท่าไหร่ แต่มัน โอ้โห สวยงามมาก ตามธรรมชาติ ขออีกทีสิ อืม อันนี้น้อยอ่ะ เขาแบบเยอะๆ สวยๆ สว่างๆเลย จ้องก่อน แลบไหม จะแลบไหม น้อย ลมเย็น โอ้โห ไปดีกว่า น่ากลัว เอ้ย อืม ตามหาแสนดีก่อน พอแล้ว ฟ้าแลบ เป่าไป ตามหาแสนดีแล้วลูก โอ้โห ฟ้าแลบ ไป นี่ เป่าเป่า ทางเข้าบ้านปุ๊กมืด แต่อย่าได้เข้ามานะจ๊ะ แสนดี แสนดี แสนดีอยู่ไส หืม แสนดี ป้าบ่สีเจ้าสิไปไส ถึงบ่ไปทำไร ถึงบ่ไปไถนา ตื่นแต่เช้ากินข้าวกินปลา ทำอารมณ์ดีไว้ก่อน ลูกหาย ได้ ตรงนี้ ตรงนี้หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้าน หาลูกดีกว่า เอ๊ะ ลูกถือไอ้นี่มา โอ้โห อยู่นู่น กลับ กลับก่อน กลับรำ ไปเอาที่ตียุงก่อน วางที่ตียุงไว้ แสงไฟนี่สวยจริง สวยจริงๆ เดี๋ยวตามหาลูก ยังหาไม่เจอเลย ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ๊กตามหา น้องแสนดีก่อน เอาไม้ตียุง ไม้ตียุงวางไว้ ยุงเยอะมากนะคะ บรรยากาศนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ รถอะไรมา รถ ปิกอัพผ่านไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ